โอมากาเสะ ก็ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินผัก เออมา <laughs> มื้อนี้คิดอยากจ้าคิดอยากฉีกปลาแดกไหมคะ นี่ ปลาแดกต่อน กับผักนี่แหละ อืม ก็พูดเกือบมากไหม งามๆ ใส่ข้าวเหนียวจ้ะ วิธีการกิน คือบอก บอกว่าชื่อการกิน ผงนัวค่ะ ใส่ลงไป แบบจุกๆ มะนาว บีบเข้าไปค่ะ นี่สวน คุณ นี่กินขางกอกอข้าค่ะ <laughs> บักพริก ขางบักพริก บักพริกต้นเก่าโอ้งามๆค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเออ พี่หนูไปต้อยมากวันหนึ่งนี่ สองหน่วย เป็นรักของข้าเจ้าอีกคือเขาข้างสวน ติดดอกติดยังก็พร้อม กว่า สดๆค่ะ จักสดบ่สดล่ะ อืม กรอบ กรอบกรอบกรอบ ดอกกันตัวนี่ มาพี่น้องโอ้ยกินเลยจ้ะหิวละ ใส่กระเทียมนอคานิดหน่อย หนึ่งเฮ็ด ปลาแดก <laughs> มาแล้วคุณแม่ สายสีก โอมากาเสะปลาแดก มีกระเทียม อืม อืมตัวพัว อืม หวาน ต้องเก็บสดจากสวน งามแห้ง อืมแซ่บ กรอบ อืม อืมแซ่บค่ะ ป๊ แซ่บคักจ้ะ เดี๋ยวง่ายเผ็ดกัน พี่น้องบ่เห็นหางปลาแดกนะ พี่ตัวนี้ ปลาขาวคือปลาอีหยังโอ้ยหมดหมดใจมือ โอ้ยขออภัยผู้บ่กินได้แล้วจ้ะ ผู้มักเสียก อืม บอกพื้นปลาแดกนี่โอ้ย มันสุดยอดสำหรับหนูแล้วจ้ะอืมพี่น้องเอ้ยมึงนะ หนูใหญ่แฮง อืม อืมครับ หนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ดนางฟ้า อืม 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 ก็เสียกันแล้ว โอมาก็เสีย อืม เห็ดนางฟ้า แปะเข้าไปละ อือหือสวยๆ แบบอืมอืม ตัวก็ อืมก็ บ่ขม อืม สีนี่บ่ขมค่ะ สีขาว อืม กินกับก้อยเนี่ยคือแซ่บเนาะ อืมแซ่บ อืม เออ อืม แบบนี้ อืม แบบเชื่อม ของพริก กินแล้วจ้ะ ถ้ากินหลายมันสิเผ็ด อืม พริกแท้ พริกสวนอ่ะ แกะเผ็ดก็เพียง โอ้หมดกัด อืมนี่น่าเผ็ด อืมอืม อืม กลางมันเนี่ย กินก็ได้อะ บ่กินก็ได้ แค่ดีกินแล้วจ้ะ กระเทียม อืม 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 บ่ขม แซ่บเลย อืมแซ่บไปอ่ะ เอ้าเอ้า มาเด้อป้าป้าแม่แม่ สายเสียก มันเสียกประแดกหนู อืมหมด อืมข้าวปลา ปลาแดกปลาแดกอีหยัง ปลาอีหยังจ้ะ อุ้ย โอ้ยฟง ปลาอีหยังบ่ ลอง มันเผ็ดแห้งจ้ะบักพริกอันนี้ พริกสวน หอม อืม อืมอืม คือไม่กว่าไหมอ่ะอืม กว่าค่ะ ไม่แปลกใจเลยไม่ไม่หมด นายนั่งให้หมดกัดดัก อืมกระบอกเพชร อืม อืม มักแพ้มักมากแล้วตอนละ เผ็ดแท้